ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ WISDOM TALK กันต่อนะครับ เราจะมาคุยกันกับประเด็นเรื่องของการปลดล็อก APPLE เนี่ยนะครับสามารถจะปลดล็อกให้กับทางการสหรัฐเพื่อตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเรื่องของหน่วยงานความมั่นคงได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าเป็นประเด็นนี้ทำให้มีการเสียชีวิตกันไปนะครับที่เมืองซานเบอร์นาร์ดิโนที่อเมริกาถึง สิบสี่ รายด้วยกันกับเหตุการณ์กราดยิงเนี่ยนะครับ ประเด็นนี้ถ้าเราเป็นผู้ใช้บริการของ APPLE ซื้อเครื่องมา ความปลอดภัยของข้อมูลมีความสำคัญขนาดไหน บริษัทมีความสำคัญขนาดไหนในการรักษาข้อมูลของลูกค้า ตรงนี้จะเป็นสำคัญหรือเปล่ากับเรื่องความมั่นคง ถือว่าเป็นเส้นบางๆนะครับ จะมาพูดคุยกันกับอาจารย์สุเมธผ่องพรรณแขครับ อาจารย์ประจำคณะวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับประเด็นนี้ก็ได้ยินข่าวมาสักพักแล้วเรื่องของ FBI จะให้ APPLE เนี่ยปลดล็อกรหัสผ่านให้หน่อยในมือถือ iPhone ห้า
ครับผม
สี่ ของผู้ที่ไปกราดยิง
ครับ
ประเด็นนี้ยังมีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องไหมครับ
ใช่ครับ ก็ในตอนนี้เนี่ยก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่เลยนะครับสำนักข่าวต่างประเทศหลาย
ครับ
ๆ ที่เนี่ยก็ยังติดตามข่าวนี้อยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยถึงไหนแล้วแล้ว
อืม
APPLE เนี่ยจะทำยังไงต่อไป
ครับ
นะครับ ซึ่งข่าวประเด็นนี้มันเริ่มมาตั้งแต่มีการกราดยิงผู้เสียชีวิตที่เป็น สิบสี่ รายที่ ซานเบอร์นาร์ดิโนเนี่ยครับนะครับ
ครับ
ตรงจุดนั้นเนี่ยนะตั้งแต่เดือนธันวาแล้วจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยทาง FBI เองก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลของผู้ก่อการร้ายได้เลย เนื่องจาก
ครับ
ติด รหัสในการเข้าเครื่อง iPhone นะครับ
อืม ก็คือทาง APPLE นี่คือก็ไม่ให้เข้า
ก็ทาง APPLE เนี่ยก็จริงๆแล้วทางการสหรัฐเองเนี่ยก็ได้มีคำสั่งให้ทาง
ไม่ไม่ปลด
APPLE ช่วยเหลือ
ครับ
นะครับ แต่ APPLE ก็ยืนการปฏิเสธว่าเอ้ยมันไม่ถูกนะที่เราจะไปละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ก่อการร้ายก็ตามนะครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
จริงๆแล้ว APPLE ไม่ได้ยืนข้างผู้ก่อการร้ายเพียงแต่ว่า
ครับ
ในส่วนที่ APPLE ถูกสั่งเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบต่อ บริษัท APPLE ภายในอนาคตเรื่องของความปลอดภัยข้อข้อมูลของผู้ใช้งานในอนาคตได้ นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่า ทางทางการสหรัฐเนี่ยได้ขอร้องให้ APPLE เนี่ยพัฒนาระบบปฏิบัติการตัวใหม่เพื่อ ซ้อนทับเข้าไปในเครื่องโทรศัพท์เพื่อที่จะสร้างเป็น backdoor เข้าไปเอาข้อมูลที่ ถูกซ่อนไว้ในเครื่องนั้นนะครับที่ถูกเข้ารหัสไว้ในเครื่องนั้น
อืม ครับซึ่งจากเหตุการณ์นี้ไหมฮะหรือว่าเป็นประเด็นเรื่องของ
นะครับ
backdoor คือเบื้องหลังในการทำงานหลังบ้านเนี่ย
ครับ
อันนี้มีเขาเขาเขาขอมานานหรือยังฮะอาจารย์ครับ
จากเหตุการณ์นี้แหละครับเป็นครั้งแรกเลยที่ทาง
อ๋อ
APPLE เองก็มีความกังวลใจมากนะครับทิมคุกเองเนี่ยประธานบริษัท
ครับ
APPLE เองท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ย การที่ถูกทำอย่างนี้เนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเราจะ สร้างประตูหลังบ้านกับสินค้าตัวเองเพื่อเอ่อให้เข้าไปละเมิดข้อมูลของลูกค้าเองเนี่ยซึ่งมันฟังดูแล้วมันผิดจรรยาบรรณอยู่แล้วนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่ APPLE ได้ให้ความสำคัญมากๆนะครับ
ครับก็คือไม่อยากให้เข้าไปล้วงลูกอะไรทั้งนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วเขาก็กลัวอีกประเด็นหนึ่งว่าถ้าผลิตไอตัวระบบปฏิบัติการพิเศษขึ้นมาที่ทาง
ครับ
FBI ขอให้ผลิตขึ้นมาเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากเคสนี้เนี่ยไอ้เครื่องมือที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยจะหลุดออกไปอยู่ในมือของใครหรือเปล่า
ครับ อ๋อใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดซอฟต์แวร์ตัวนี้หลุดออกไป
ครับ ครับ
กับผู้ก่อการร้ายเขาก็สามารถที่จะล้วงข้อมูลหน่วยงานรัฐกลับมาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับก็เคสนี้นี่ก็เลยเป็นที่กังวลของ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
APPLE อีกข้อหนึ่งที่เขากังวลว่า ถ้าเกิดเครื่องมือนี้หลุดไปอยู่ในมือคนที่เป็นผู้ก่อการร้ายหรือคนที่ประสงค์ร้าย
ครับ
นะครับ สามารถเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างในเครื่องได้ เท่านี้ความปลอดภัยของผู้ใช้งานก็จะหายไป ความน่าเชื่อถือและองค์กรของ APPLE เองก็จะมีความภาพลักษณ์ที่เสียหายได้ว่าเออ ผลิตภัณฑ์คุณเนี่ยไม่มีความปลอดภัยเลยนะเออนะครับ
ครับ ครับ ตรงนี้เองหน่วยงานรัฐถ้ามาดูเหมือนบารักโอบามาหรือว่า FBI เอเองเขาให้ความสำคัญกับประเด็นตรงนี้ไหมครับเหมือนว่าถ้าเข้าไปรัฐรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะไปขอจริงๆล้วงลูกจริงๆเป็นทางลับแล้วก็ไม่เปิดเผยแบบเนี้ยอย่างนี้ทำได้หรือเปล่าในในในอเมริกาอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วในเบื้องหลังเองเนี่ยนะครับถ้าดูจากเคสที่เคยมีเอ็ดเวิร์ดสโนเดนที่เขาเอาข้อมูลของทางการสหรัฐที่เขาทำแล้วเขาไม่บอกประชาชนมากมายเนี่ยไปเผยแพร่เนี่ย
ครับ ครับ
คิดว่าก็คงมีทำได้นะครับ
อ่า
นะฮะซึ่งแต่ในประเด็นนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็นข่าวใหญ่อยู่แล้วเขาเขาเขาคงไม่ถอยกลับไปทำในแบบนั้นละเพราะว่าตอนนี้ทุกคนรับรู้แล้วและรอฟังว่า ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับซึ่ง
อืม
จากเหตุการณ์นี้เนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ในด้าน ไอ ที ทั้งหลายก็มายืนข้าง APPLE อยู่แล้ว เพราะ
ครับ
เขาถือว่าข้อมูล ของผู้ใช้งานเนี่ยนะครับ ควรจะถูกปกปิดเป็นความลับนะครับให้กับ ผู้ใช้งานทุกท่านที่เขาเขาใช้งานอย่างระบบ Google อีเมลอะไรของเราเนี่ยก็ควรจะ ถูกรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะครับ
อืมตรงนี้เองก็เลยแม้ว่า ประเอ่อประชาชนชาวสหรัฐหรือว่าทั่วโลกก็ตามไม่อยากที่จะให้มีเหตุการณ์ก่อการร้ายแต่ครั้งนี้ก็คือบริษัทก็ต้องรักษาจรรยาบรรณของตัวเองไว้ให้ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ย ถามว่าคนเห็นด้วยหรือเปล่านะครับ
ครับ
ในสหรัฐอเมริกาก็มีการทำโพลสำรวจว่า
ครับ
ในประเด็นนี้เนี่ย เอ่อโพลเนี่ยสำรวจมาว่า ประชากรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่อยากให้ APPLE ปลดล็อก
ครับเหมือนเหมือนประชามติเลยนะฮะเหมือนบ้านเรากำลังจะทำเนี่ยนะฮะ
นะครับ ใช่ แต่แบบสำรวจนี้ก็ทำมาจากบริษัทเอ่อ Pew Research นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเอ่อ วิจัยด้าน survey หาข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับเอ่อเอ่อว่าเราต้องการให้คนเนี่ยไม่โทษทีเราอยากจะ
ครับ
ปลดล็อกนะครับให้ APPLE เนี่ยปลดล็อกหรือเปล่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของประชากรอเมริกาเนี่ยเขามีความต้องการบอกเฮ้ย APPLE ปลดล็อกเถอะ
อืมเพราะว่าห่วงเรื่องของ
นะครับ เออ
ชีวิตและทรัพย์สินนะใช่ไหมฮะ
ใช่แต่บริษัทส่วนที่เห็นด้วยกับ APPLE ก็นะครับก็มีอยู่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี้ก็บอกว่า APPLE ต้องคุณทำถูกแล้วนะ คุณไม่ต้องไป ปลดล็อกหรอก เพราะว่านั่นเป็นข้อมูลส่วนตัว ถ้าทาง FBI เขามีวิธีอื่นเขาก็ควรจะหา
สืบเอาใช่ไหมฮะ
สืบเอาหรือไม่ก็ใช้วิธีการที่เขาคิดว่าเขาสามารถทำทำได้นะครับ ส่วนอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เขาก็บอกว่า ข้อมูลไม่ชัดเจนไม่รู้จะเข้าข้างไหนดี
ครับ
นะครับ แต่ ไอการ survey ครั้งนี้เนี่ยก็มาจากกลุ่มตัวอย่างประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน
เอามันก็น้อยอยู่
นะครับ แล้วก็เป็นการ interview แบบเอ่อ face to face ก็คือนั่งสัมภาษณ์แล้วก็
อ๋อนั่งคุยกันเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โทรโทรศัพท์สอบถามนะครับ อันนี้เป็นด้านหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่อีกหลาย ๆ ค่ายที่ทำ survey เช่นเดียวกันนะครับ แต่ทำเป็นออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น
เหมือนให้ไปไล่เราไปคลิกดูว่าจะเอาหรือไม่เอา yes หรือว่า no ใช่ไหมฮะ
ใช่ fortune dot com ไนน์ ทู Mac เอ่อ marketing ออนไลน์อะไรพวกเนี้ยเขาก็มีการทำแบบสำรวจ
ครับ
คนตอบก็เป็นหลักหมื่น ทั้งหมด ที่เป็นสื่อออนไลน์เนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยกับทาง FBI เลย
เอาเหรอ
นะครับนั่นเป็นตัวเลขที่แปลกดีเหมือนกัน
อื
แต่ก็แสดงเห็นว่าคนที่ใช้งานออนไลน์ส่วนใหญ่จะบอกเอ่อเข้ายืนอยู่ข้าง
ม
APPLE กัน
ครับครับยืนอยู่ข้างเอกชนที่ต้องรักษา
นะครับ ครับ
ข้อมูลลูกค้าให้ได้ปลอดภัยที่สุดเพราะถ้าเราใช้เองเราจะได้ไว้ใจ
ใช่ก็เหมือนแสดงว่าคนที่ใช้ออนไลน์เขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยข้อมูลมีความสำคัญนะเราไม่อยากให้ใครมาเข้าถึงและข้อมูลส่วนตัวของเราได้
เชื่อใจ ครับเหมือนบ้านเราก็มีคลิปลงคลิปหลุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์ก็ไม่ต้องการให้มันเป็น
นะครับ อ่า ใช่ครับ
แบบนั้นลักษณะนั้น
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของเราที่เราจะต้องเอ่อมีเครื่องมือที่สามารถรักษา ข้อมูลของเราให้ปลอดภัยได้ใช่ไหมครับ
ครับ อยากให้อาจารย์เล่าเหมือนกันถึงสตีฟจ็อบส์เองผู้ก่อตั้งก็คือ APPLE
ครับ
เขาเป็นคนคิดมาเราก็ได้เห็นหนังสารคดีมีภาพยนตร์ออกมาตั้งแต่ก่อบุกเบิกก่อตั้งมาแล้วก็จนมาถึงทำเรื่องของ
ใช่ครับหลายเรื่องเลย
Macintosh ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ณปัจจุบันเวลาที่เขาคิดงานขึ้นมาคิด Product ทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เขาคิดเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของบุคคลเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงบ้างฮะ
ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ทางสตีฟ จ็อบส์เนี่ยให้ความสำคัญกับ ความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับค่อนข้างสูงแต่ในช่วงแรกเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็มุ่งออกแบบมาเพื่อเข้าใจผู้ใช้งานจริงๆคือ
ครับ
ให้สิ่งที่เราไม่ต้องการ คือเหมือนกับว่า เอ้ยเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการอะไรแต่เนี่ยเราจะเอาให้คุณแล้วคุณจะต้องการมัน
ครับ
แล้วคุณก็จะใช้มัน นั่นคือสิ่งที่ที่เราได้รับมานะครับ หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์เลยนะครับที่ออกมาเนี่ยนะครับในในช่วงแรกบริษัท APPLE อาจจะ มีล้มลุกคลุกคลานบ้างช่วงที่สตีฟจ็อบส์เป็นเจ้าของบริษัทแล้วต้องออกไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่
ครับ
แต่หลังจากที่สตีฟจ็อบส์กลับเข้ามาใหม่เนี่ยหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
ๆ ที่ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีข้อมูลของลูกค้าเขาทำวิจัยเก็บว่าเอ้ยคนเราต้องการอะไรบ้างความเรียบง่าย
อ่า
simple อะไรที่เราไม่ต้องการอะไรซับซ้อน
ครับ ที่ก็ว่าเด็กก็ยังเล่นได้เด็กไม่เคยเล่นก็ยังเล่นได้ใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ แล้วก็พอมาถึงยุคที่เป็นเอ่อเริ่ม iPhone สาม รุ่นแรกๆนะครับใช่ไหมฮะ
ครับ
iPhone รุ่นแรกๆเนี่ย
ที่ตัวข้างหลังมันจะโค้งๆใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ อันนั้นก็ระบบความปลอดภัยก็ยังไม่สูงมากนะครับนะหมายว่าในตรงจุดนั้นเรื่องของความปลอดภัยหรือข้อมูลส่วนบุคคลก็ยังอาจที่จะไม่ได้เห็นความสำคัญมากนะแต่พอลำดับต่อมาที่เริ่ม
ครับ
ออนไลน์สังคมเราเริ่มเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกันมากขึ้นเนี่ยข้อมูลความเป็นส่วนตัวเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นในเวอร์ชันหลังๆเนี่ยนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ออกมาระบบปฏิบัติการของตัว iPhone เนี่ย
ครับ
ก็เพิ่มระดับความปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆจากในยุคแรกที่เราใช้
ครับ
iPhone เรายังไม่สามารถลบเบอร์โทรศัพท์ตัวเองได้เลยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ฮะแล้วก็มีปัญหามากเพราะว่าโทรไปหาใครอะไรยังไงหรือเปล่าแล้วก็กลัวแฟนมาเช็คเหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ครับ
นะ เออ นั่นนะครับอันนั้นเป็นส่วนแรกๆนะฮะหลายคนก็เลยต้องไป jailbreak เครื่องนั่นก็
<laughs> นะครับเพื่อให้ลบได้
เออก็แสดงว่าความปลอดภัยในยุคนั้นอาจจะยังไม่สูงเพราะเครื่องสามารถถูกระบบปฏิบัติการที่ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ นอกนอกบริษัท APPLE เนี่ยสามารถติดตั้งบนเครื่อง iPhone ได้ แต่พอผ่านมาถึงยุคหลังๆช่วง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับ iOS แปด iOS เก้า เนี่ยนะครับที่เป็นระบบปฏิบัติการบน iPhone เนี่ยได้เพิ่มความ ปลอดภัย
ครับ
นะครับในเรื่องของการเข้ารหัสข้อมูลของผู้ใช้งานเลยในเครื่องนะครับตั้งแต่เวอร์ชันแปด เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาดของอุตสาหกรรมที่ใช้ mobile ใช้โทรศัพท์ iPhone เนี่ยนะครับในตอนนี้
ครับ
ก็มั่นใจได้ว่านะครับเครื่องจะมีความปลอดภัยสูงขึ้นคิดง่ายๆเวลาที่เราจะเจาะข้อมูลเข้าไปหรือใส่รหัสผ่านเวลาที่ต้องกดตัวเลขผ่านเข้าไปใช้โทรศัพท์เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิด รหัสสี่หลักใช่ไหมครับเราต้อง สุ่ม นะฮะเราต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะเข้าไปได้ไงสี่หลักเนี่ยก็เหมือนกับใช้สิบยกกำลังสี่ฮะเราต้อง
ก็คือศูนย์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 ก็คือหลักพันก่อนใช่ไหมครับจนถึงเก้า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 
ครับก็ประมาณหมื่นครั้งเออ นะฮะ
อืม
ต้องสุ่มกว่าหมื่นครั้งสิบยกกำลังห้าก็ยิ่งมากขึ้นเป็นแสนครั้งกว่าที่เราจะเข้าไปได้นั่นก็คือแล้วถ้าเราเข้าผิดมันยิ่งช้าด้วยฮะสมมุติเข้าเข้าผิดสักสิบรอบเนี่ยพอครั้งที่สิบเอ็ดมันจะบอกเฮ้ยคุณเข้าผิดเยอะเกินแล้วนะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
มันจะเริ่ม delay ห้านาทีเข้าผิดอีกจะ delay ไปอีกสิบห้านาที เข้าผิดอีก สามสิบ นาทีเข้าผิดเป็น หนึ่ง ชั่วโมง
ครับ
จนเราอาจจะต้องรอเวลาที่จะล็อกอินเข้าเครื่องตัวเองเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็กลับมาในเคสนี้มันก็เหมือนกัน
อืม
FBI ก็กังวลว่าถ้าเขาสุ่มรหัสไปผิดเกิน สิบ ครั้งเนี่ย
ครับ
เกิดเขาสุ่มไปสัก สิบห้ายี่สิบ ครั้งเนี่ยเขาอาจจะรอไปเป็นเดือนเป็นปีทำให้คดีนี้คง
ยิ่งยืดไปอีกใช่ไหมฮะ
ยิ่งยืดไปอีกและอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือบางทีเข้ารหัสผิดมันลบข้อมูลในเครื่องเลยก็มี
อืม ครับ
ถ้าผู้ใช้งานตั้งไว้
ครับครับครับก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่ต้องมาคุยกันต่อเนื่องเหมือนกันเรื่องของกระบวนการแบบนี้นะฮะอาจารย์ครับเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือล่ะครับถ้าพูดถึงณปัจจุบันการเข้าของข้อมูลก็ง่ายขึ้นถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแต่ตัว
นะครับ ครับ อ๋อ
ห้าซี นี้ยังสแกนไม่ได้ใช่ไหมฮะนี่คือปัญหา
ใช่ครับ ที่ผู้ก่อการร้ายใช้นี้เป็น ห้าซี นะครับก็ไม่ได้ใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือก็
ครับ
จะปลอดภัยน้อยกว่าการใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือก็ถือว่าเป็นโชคดีของ FBI แต่มันก็ยังยากอยู่ดีที่จะเข้าไป
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าการที่สุ่มตัวเลขเนี่ยมันยังมีเราอาจจะพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาเพื่อทำการ
ครับ
brute force จริงๆแล้ว FBI อยากอยากจะพัฒนาเครื่องมือเพื่อต่อตรงกับเครื่อง iPhone เนี่ย
ปึ๊บแล้วก็บูตเครื่องใหม่
brute force คือแบบสุ่มรหัสสุ่มรหัสเข้าไปจนกว่ามันจะถูกเป็นเทคนิคหนึ่งที่แฮกเกอร์ใช้กันว่าจะสุ่มว่าเดาหนึ่ง
ครับ ครับ
สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอะไรเงี้ยมันจะสุ่มตัวเลขเป็นชุดชุดออกมานะครับเราจะทำการ
ครับ
ส่งเข้าไปลอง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 ว่าถูกไหมถูกไหมถูกไหมมันจะเปลี่ยนรหัสไปเรื่อยๆจนเจอรหัสที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับแต่นั่นก็คือมันก็จะติดติดว่าอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังครับ
ครับ
ถ้าเราสุ่มผิดเกินสิบครั้งแล้วครั้งเเวลามันจะเขาก็ต้องรอ
มันก็จะยืดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อืม
นั่นแหละครับ
นั่นแหละคือคือโจทย์สำคัญที่จะเอาแบบไหนจะทำแบบไหนกันได้กับข้อมูลแต่แน่นอนตอนนี้ก็คือยังไม่ให้
ใช่ครับ ยังครับก็ทาง Apple เองก็ปฏิเสธแล้วก็ยืนกรานว่าข้อมูลของผู้ใช้งานเป็นสิ่งสำคัญเขาไม่ได้มองว่าผู้ใช้งานคนนี้เป็นผู้ก่อการร้ายหรือเป็นอะไรแต่เราถือว่าเป็นผู้ใช้งาน
ครับ
ในผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันอีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันต่อเพราะว่านอกจากอเมริกาแล้วในบ้านเราล่ะหรือว่าประเทศต่างๆที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับเขามีวิธีคิดเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้งานมีความสำคัญอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้า WISDOM TALK ครับ